ท่านประธานครับกับผมเนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตไม่ สวมแมสนะครับ ท่านประธานครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ วันพฤหัสที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานะครับ มีรายงานข่าวจากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ว่า ชาวบ้านบางกลอยล่างกลุ่มหนึ่ง ซึ่งยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน ได้พากันเดินทางเท้ากลับขึ้นไปยังหมู่บ้านบางกลอยบน ที่อยู่ในป่าใหญ่ใจแผ่นดิน ภายหลังจากชาวบ้านบางกลอยทั้งหมู่บ้านถูกอพยพลงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่อยู่ไม่ได้เพราะไม่มีที่ทำกิน และหนีกลับขึ้นไปอยู่บ้านเดิม จนกระทั่งอุทยานได้ใช้ ยุทธการตะนาวศรีเผากระท่อมและยุ้งข้าวของชาวบ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และกดดันให้ชาวบ้านย้ายลงมาอยู่หมู่บ้านบางกลอยล่างโป่งลึก หญิงสาวชาวกะเหรี่ยง ได้ระบายความคิดเห็นว่า มันอยู่ไม่ได้หรอกที่นั่นโป่งลึก น้ำก็ไม่มีที่ดินก็ไม่มีที่ดินนิดหน่อยที่เขาแบ่งปันให้ปลูกอะไรก็ไม่งามปลูกข้าวไม่พอกิน ไม่เหมือนข้างบนที่เราเคยอยู่มาตั้งแต่เกิดที่นั่นบางกลอยบนปลูกอะไรก็งามปลูกข้าวก็พอกินเธอบอกว่า ถ้าเขาให้หนูกลับไปอยู่บ้านเดิมที่บางกลอยบนก็จะมีความสุขมากเพราะอยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นั่น ทุกวันนี้ทุกคนต่างเครียดเพราะไม่มีจะกินจึงต้องดิ้นรนไปวันๆท่านประธานครับ กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง เป็นกลุ่มที่รักแผ่นดิน มีศักยภาพการผลิต ด้านการเกษตรสูงโดยเฉพาะข้าวและพืชไร่ มีสองวรรคกวีในเสภาขุนช้างขุนแผนที่ท่านสุนทรภู่แต่งตอนทำขวัญพลายงามที่ว่า ข้าวสวยเต็มพร้อมข้าวป้อมเต็มป่า ท่านประธานครับ ข้าวสวยในที่นี้คือข้าวนาลุ่ม ข้าวป้อมคือข้าวดอยที่กลุ่มชาติพันธุ์ปลูกมีเม็ดสั้นป้อม คำข้าวป้อมเต็มป่าสำแดงถึงพลังการผลิตของกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะ กะเหรี่ยง ท่านประธานครับ ผมคิดว่าประเทศไทยเราจะเป็นเมืองหลวงของการผลิตข้าว เลี้ยงชาวโลกได้จริงเพราะมีข้าวดีมีคุณภาพหลากหลายพันธุ์ ปรากฏการณ์ขอคืนถิ่นของกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยครั้งนี้ เตือนให้รัฐพึงตระหนักถึงการ คืนพลังการผลิตให้กับกลุ่มชนผู้มีศักยภาพการผลิตแท้จริง อย่าทอดทิ้งและปล่อยให้พวกเขาต้องมาใช้แรงงาน รับจ้างในเมืองอย่างที่เป็นอยู่ในวันนี้เลยครับ ท่านประธานครับ มีบทกวีเก่าของชาวกะเหรี่ยง ว่าถอดเป็นใจความว่า คนกินน้ำไม่เห็นต้นน้ำ คนกินข้าวไม่เห็นต้นข้าว ถึงมีเงินเต็มกระเป๋าข้าวก็จะไม่เต็มกระบุง นี่คือวิถีของคนที่อยู่กับธรรมชาติ และ อยู่อย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมชาติ เป็นอารยวิถีวัฒนธรรมของประชาชน ชาวกะเหรี่ยงโดยเฉพาะครับ ฝากรัฐโดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วยดูแลตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบ ด้วยครับ ขอฝากกลอนบทนี้ ด้วยครับ ต้นน้ำเพชร ต้นแหล่งแก่งกระจาน ถิ่นขุนน้ำตำนานโบราณสมัย มีหลักแหล่งแห่งหนคนภูไพร ชื่อว่าใจแผ่นดินปินนครา ข้าวสาวข้าวสวยเข้มอยู่เต็มพร้อม ทั้งข้าวป้อมข้าวปูอยู่เต็มป่า ดินอุดมร่มเย็นเป็นไร่นาร่วมทำมาหากินอยู่ชินชาญ คือวิถีคนสู้และคนสร้างกลางฟ้ากว้างภูสูงปรุงประสานอันหนึ่งอันเดียวกันร่วมบันดาลสร้างวิญญาณชาติพันธุ์แห่งเผ่าพง คือคนของแผ่นดินติดถิ่นที่ คือวิถีธรรมดาไม่ราหลงคือผู้สร้างผู้ทำ ร่วมทำรง คือคนผู้ทรนงณธรณี ใจของคนที่ตระหนักรักแผ่นดิน รักทำมาหากินในถิ่นที่ คือใจแม่โพศพจบทาตรี ใจนี้มีค่าแม้นใจแผ่นดินขอบคุณครับท่านประธาน ครับ